ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บุศนันท์ต้อนเจ้าถิ่น 2 เกมรวด กุลวุฒิเข้ารอบ 2 แบดโคเรีย กุลวุฒิวิทิตสารกับบุศนันท์อึ้งบำรุงพันธ์สองนักแบดมินตันความหวังของไทย เข้ารอบ 2 ศึกโคเรียโอเพ่นที่ประเทศเกาหลีใต้ หลังเอาชนะคู่ต่อสู้แบบไม่เสียเกม ศึกแบดมินตันระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 รายการโคเรียโอเพ่น 2022 ณ สนามพันมาสเตเดียมเมืองซุนชอน ชิงเงินรางวัลรวม 360,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 12 ล้านบาท วันพุธที่ 6 เมษายน เป็นการแข่งขันรอบแรก ประเภทชายเดี่ยวกันตพลหวังเจริญมือ 21 ของโลก ต้อนยูเซฟซาบรีเมเดลจากแอลจีเรียขาดลอย 21-6 และ 21-8 เตรียมพบซอนวันโฮเจ้าถิ่น ด้านกุลวุฒิวิทิตสารดาวรุ่งยอดเยี่ยมปี 2021 ใช้เวลา 38 นาที เอาชนะโกกิวาตานาเบะจากญี่ปุ่น 21-12 และ 21-10 รอดวลกับยันลูน่าจากสาธารณรัฐเช็ก ประเภทหญิงเดี่ยว บุศนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 11 ของโลก เอาชนะคิมเฮลมินเจ้าถิ่นแบบไร้ปัญหา 21-11 และ 21-5 พบหวังจื้อยี่จากจีน ซึ่งปราบสุพนิดาเกตทอง 2-1 เกม 17-21 21-16 และ 21-19